พี่หนิง
สวัสดีค่ะ
นะครับเดี๋ยววันนี้มีโอกาสมาเยี่ยมคุณแม่เนาะนะครับพี่คุณแม่เป็นยังไงบ้างครับพี่หนิง
ใช่ค่ะ คือว่าคุณแม่เริ่มแรกเบาหวานต่ำแต่
คือตอนแรกคุณแม่เป็นเบาหวานก่อน
ใช่เป็นเบาหวานแล้วทำไมเบาหวานต่ำแต่ทำไมคุณป้าเดินไม่ได้เป็นเพราะอะไร
อืม อ๋อ อา
หมอก็เลยให้เอาไปเอ็กซเรย์พอเอ็กซเรย์หมอก็ไม่บอกรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งคุณหมอมาออกมาตรวจหมอก็บอกว่าคุณป้าเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นปลายประสาท
อืม อืม อืม
ก็อยู่ดีๆก็เดินไม่ได้
อยู่ดีเดินๆอยู่แล้วก็เห็นบอกว่าล้มลงไป
ใช่ใช่มันเหมือนแบบกล้ามเนื้ออ่อนแรงลงไปอ่ะ
อา
ต้องผ่านะเอา
อืม
แล้วเขาก็บอก
ต้องผ่าเลยใช่ไหมเพราะทำไมคุณหมอต้องว่าให้ผ่าเดี๋ยวนั้น
ใช่เขาบอกต้องผ่า ก็เขาบอกว่ามันเหมือนกับอย่างแรงอย่างหนักอะไรของใช่หนูก็เลยบอกว่า
เป็นหนักแล้ว
คุณหมอแล้วถ้าผ่าน่ะคนไข้ เต็มร้อยไหมคะ
อา
หนูก็ถามหมอก็บอกว่า50-50นั้นเลยที่หมอมาก็คือไม่ผ่า
ไม่ผ่าทำไมถึงไม่ผ่า
ก็คือไม่ผ่าก็คือหนูกลัวว่าถ้าผ่าแล้วหนึ่งขยับตัวไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นอนแน่นิ่งจะทำยังไง
อืม
ถ้าอยู่อย่างนี้คือลุกได้
อืม
กินเองได้คือเราแค่จับ
อืม
ประคองให้เขานั่งกิน
อา
เขายังมีโอกาสที่จะทำอะไรได้จะนั่งนานไม่นานก็ช่างก็ขอให้เขาได้นั่ง
อืม
แต่ถ้าเกิดผ่ามาแล้วแล้วมันทำอะไรไม่ได้คุณบอสมันจะทำยังไง
อืม
หลังจากท้ายไม่ผ่าเขาก็บอกให้หนูว่า โทรหาญาติ
อืม
ญาติเขาอยู่โรงพยาบาลปะอิน
อืม
เป็นหมอกายภาพบำบัด
ก็คือให้หมอกายภาพมาสอนทำกายภาพที่บ้าน
ใช่เป็นท่าพื้นฐานโดยที่ว่าไม่ให้เส้น
อืม
ยึดเขาก็บอกว่าทำอย่างนี้ทุกวันนะ
อา
ทำไปเหอะได้ไม่ได้ก็คือทำไปเขาก็บอกหนูว่าให้ลูกทำให้ทุกวันเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือเขาทำไม่ได้หรอก
อืม ครับ อา
เพราะมันเพิ่ง
ก็คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ตอนนั้น
ไม่ได้เลย
กล้ามเนื้อขาอ่อนแรง
อะไรทำอะไรไม่ได้ได้ใช่หนูก็ทำ
ทั้งสองข้างเลยเหรอครับ นั่งเองได้ไหม
ไม่ได้ต้อง
ก็คือต้องประคองลุกนั่ง
จะพอใช่หนูก็ต้องทำให้ไปพักนึงอ่ะพอทำให้ไปพักนึง
อืม
เขาก็บอกโอเค แต่คือตอนนั้นน่ะคือคุณบอสไม่ไหวแล้วเจ็บไปหมดแล้ว
ก็คือเจ็บ
ใช่
ทำแล้วก็ระบมแล้วก็เจ็บทำไม่ได้
เจ็บแต่ทำไม่ได้อ่ะก็หยุดไปพักนึง
อา อืม
แล้วก็ไปเปิดโทรศัพท์ไปเจอเพจของที่เป็นของคุณบอส
อืมๆ
กินหมดไปได้แค่ พอขึ้นกล่องที่สองกินไปได้2 ซอง
อืม
ไม่เอาไม่ไหวแล้วโหชาจัง
อืม
ปวดไปหมดงั้นก็หยุด
อืม ก็คือหมายถึงว่าเคยสั่งสินค้าเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยยี่ห้ออื่นมาให้คุณแม่กิน
ใช่ ใช่ให้แล้ว
กินแล้วก็คือสรุปเนี่ยพี่หนิงเนี่ย
หยุดมาแต่
แทบจะบอกว่า หาหลายๆวิธีทาง
หาวิธี
ในการดูแลคุณแม่มาตลอดเลยเนาะ
ใช่ ถ้ากินอันไหนไม่ถูกและลองอันนี้มาถ้าไม่ถูกหรืออะไรไม่เอาแล้ว
อืม
ตัดสินใจเป็นไปธรรมชาติถ้าพูดง่ายๆว่าเสียเงินอ่ะเสียยิ่งกว่าไปรักษาโรงพยาบาลนะ
อืมเราอยากให้แม่หายเนาะก็ลองทุกอย่าง
ใช่ <laughs> ลอง ทุกอย่างหนูก็มาบอกอ่ะอันนี้เนี่ยแม่
อืม คุณแม่เป็นมากี่เดือนฮะ ทั้งหมดที่นอนอยู่เฉยๆเนี่ย
7 เดือน
7 เดือนคือนอนนิ่งๆเลย
ใช่ในเพจ
ที่พี่หนิงเล่ามาตั้งแต่แรกเนี่ยเรารู้เลยว่าพี่หนิงอะทำทุกอย่างเพื่อที่จะดูแลคุณแม่อย่างดีที่สุด
หาทุกอย่างก็คือว่าให้เขาเดินได้
อืม
คือว่าถ้าไม่เจออันเนี้ยไม่เอาละ
แม้กระทั่งเครื่องเนี่ยกายภาพนี่ก็ต้องเอา
ใช่
ใช่
มาให้แม่ด้วยจนกระทั่งพี่หนิงเอามาเจอกับพี่พิมพ์
ใช่
ไปเจอเพจพี่พิมพ์ก่อน
ใช่
เจอก่อน
แล้วพี่พิมพ์ก็แนะนำให้ทานสารอาหารเฉพาะทางเนาะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่ทานไปแล้ว
ก็ทานไปแล้วก็หนูก็ถามเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าวันแรกที่ได้ทานยังไม่มีปฏิกิริยาอะไร
อืม อ่า
วันที่สองก็ยังไม่มีพอวันที่สามนั่นแหละ
พอกินวันที่3ปุ๊บเป็นยังไงครับ
แสบ
แสบ
แสบขา
แสบกว่าเดิม
ในวิ่งโอ้โหซูซ่าซูซ่าเขาบอกหนูอย่างงี้โอ้โหไม่ได้หลับไม่ได้นอน
อืม คุณแม่รู้ว่าปวดแหละแสบขึ้นแต่ก็หยุดพักไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมากินใหม่
ใช่ กินใหม่
แล้วพอกลับมากินใหม่มันปวดไหม
ไม่
อ๋อมันก็แบบมันก็เบา
เบาลงไป
อืม
แต่คือเขา
หยุดไปประมาณ3วันเหรอครับ
3-4 วันค่ะคุณบอส
3-4 วันแล้วกลับมาทานใหม่
ใช่
ก็ไม่มีอาการปวดแบบเดิม
ไม่มีไม่
เบาไปเรื่อยๆอ๋อก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ
เบาไปเรื่อยๆคุณบอส ใช่
ทานไปได้ประมาณสักกี่วันถึงรู้ว่าคุณแม่ดีขึ้นแบบ จากปกติที่พี่หนิงบอกอะคุณแม่จะต้องนอนอย่างเดียวเวลาจะลุกก็คือพี่หนิงต้องทำยังไง
จับประคอง
ต้องประคองท่านลุกขึ้นมานั่ง
ใช่ประคองท่านลุกมานั่งก่อน
ถ้าประคองมานั่งแล้วเนี่ยนั่งได้นานไหม
นาน
อา
นานค่ะคุณบอสนานมาก
หมายถึงก่อนทานอะ
ก่อนทานไม่นานแป๊บเดียวเนี่ยเดี๋ยวจะนอนแล้วเจ็บตูดเจ็บก้น
อืม อื
นอนแล้ว
มอย่างงี้ตอนนี้คุณแม่ทานสารอาหารเฉพาะทางที่บอกเนี่ยไปประมาณกี่วันแล้วครับหรือว่ากี่เดือนแล้วครับ
เรียกได้
วันที่ 14 จะครบเดือน
วันที่14แล้วถึงจะครบเดือนค่ะคุณบอส
อ๋ออีกประมาณนี่ก็จะอีกประมาณ4-5วันนี้เนาะก็จะครบเดือนแล้ว
ใช่ใช่จะครบเดือนแล้ว
ถือว่าโอเค
ใช่ค่ะ
เท่าในเดือนแรกดีขึ้นเท่าเนี้ยเราพอใจแล้ว
ใช่พอแล้ว
อืมคุณแม่สวัสดีครับ
ดีจ้า
เดี๋ยวเราจะมาถามคุณแม่
ว่า
ปกติแล้วคือขาสองข้างเนี้ยบวมทั้งสองข้างที่พี่หนิงบอก แล้วก็ยกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้
อืมปกติถ้านั่งแบบนี้คือ ได้แป๊บเดียว
แป๊บเดียวเดี๋ยวนอนแล้ว
อาแป๊บเดียวนี่ประมาณกี่นาทีพี่หนิง
10 กว่านาที
10 กว่านาที
10กว่านาทีใช่ไหมคุณแม่
10 กว่านาที
อืม ที่มันนั่งไม่ได้มันเป็นเพราะว่ายังไงครับคุณแม่ครับ
เจ็บก้น
เจ็บก้นมาก
เจ็บก้นเนี่ย เจ็บหลัง
เจ็บไปหมด
อืม
ปวดหลังนั่งนานเนี่ยเจ็บไปหมดน่ะ
เนี่ย
ครับคุณแม่เนี่ยจะมีอาการกระดูกทับเส้นที่ไม่ค่อยเหมือนเคสอื่นคือเราไม่ปวด
เออ แต่ไม่
เราไม่ปวดขาเลยแต่เราชาใช่ไหมครับ
ไม่ปวด ใช่ เนี่ยกระชาเนี่ย
อื
มันชาเนี่ย
ม ครับตอนแรกขาสองข้างนี้คือยกไม่ได้
ไม่ได้
ต้องตอนนี้ยกได้ไหมครับคุณแม่
พอยกได้หน่อยหน่อย
พอยกได้หน่อยๆเลยเหรอครับ
<coughs> นอน
อยากจะนอนนิ่ง
อยากจะ
อยากจะ
ไม่
นอน
นอน ไม่อยากลุก
เอาอะไรเลยไม่อยากทำอะไร
ไม่อยากทำแล้ว
ให้เรียกให้กินข้าวไม่อยากกินเลยอยากจะนอน
มันเป็นยังไง มันเบื่อเหรอแม่
มันยังไง
ไม่รู้
บอกไม่ถูก
เออคนเคยไปไหนมาไหนได้
หงุดหงิดหงุดหงิด
อืมแล้วตอนนี้เห็นบอกว่าลุกขึ้นมาได้ถึงขนาดไปทำกับข้าวเลยเหรอ
ไป อยากกินอะไรเขาก็ไปทำ
ไปทำกินเอง
ใช่
อ๋อ
นั่งรถเข็นไปอุ้มลงนั่ง
คือก็คือเดี๋ยวพี่หนิงเนี่ยจะเอาใส่รถเข็นไปในครัว
ใช่ ใช่
เนี่ยไปอย่างนี้
เนี่ย ไหนตรงนั้นไปหั่นไปสับไปตำนั่นแหละ
อืม โอ้ยขนลุกอ่ะ
นาน
ขอให้นั่งได้เนี่ยไปได้
ไม่ให้เจ็บ
ไปทำ
ลูก
แค่นั้นแหละ
กับข้าว
ลูกเขาก็เข็นไป
นั่งได้นานให้ลุกได้ไม่เจ็บนะอยู่ได้เอาถึงไหนถึงกันคุณบอส
อืม โอ้โห รู้สึกยังไงบ้างครับตอนนี้
รู้สึกว่าค่อนจะชั่วหน่อย
ก็ยังชั่วหน่อย เหมือนมันมีความหวังมากขึ้น
ดีใจดีใจนะแม่
มันมีความหวังมากขึ้นเนาะคุณแม่เนาะ
ใจก็นึกว่าต้องเดินได้
อืมคุณแม่เป็นคนมีกำลังใจดีมาก
ใจคิดว่าเดินได้
ขอให้คุณแม่เดินเดินแข็งแรงเร็วๆ
เดินได้เดินได้แน่ๆสาธุค่ะเดินได้แน่ๆ
ใช่ครับ พี่หนิง ฝากหาคนฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่
ว่า
นิดหนึ่งครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูนิดหนึ่งว่าในฐานะที่พี่หนิงเป็นผู้ดูแล ถ้าที่บ้านเรามีคุณแม่หรือคนที่เรารัก ประสบปัญหาแบบนี้อยู่อยากจะบอกคนที่เขาดูยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะบอกเขาว่า ไม่รู้จะบอกยังไงค่ะคุณบอส <laughs> ก็คืออยากจะให้เขามาดูว่าจากที่ว่า ถ้าคุณแม่เดินได้นะหนูก็จะบอกว่าถ้า อยากให้มาดูตอนที่ว่าตอนจากแม่ที่ว่าเดินไม่ได้แล้วมาดูแม่เดินได้อีกครั้งคือคุณแม่ทานสารอาหารตัวนี้
อืม อืม
ก็จะบอกเขาว่า อยากจะให้เขามาทานด้วยถ้าใครจะเดินที่เป็นแบบนี้เป็นแบบแม่อยากให้เขามาทานจากแม่หนูที่คือ
อืมอืม
นอนติดเตียงมา 7-8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมากินสารอาหารของพี่พิมพ์กับคุณบอส
อืม
เนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการ ขึ้นมาขยับได้อะไรได้ลุกนั่ง
อืม ใน 26วันถ้าพูดถึงก็คือ26วันเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็แบบเนี้ยจะให้เขามาดูจากเมื่อก่อนคือนอนอย่างเดียวเลยแน่นิ่งเป็นเหมือนแบบ
เป็นตับ <laughs>
ขอนไม้อะ
อืม
จากมาจนมาเท่าทุกวันเนี้ยพัฒนาการแค่ไหน กินยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง
อืม
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับพี่หนิงเป็นกำลังใจให้ พี่หนิง ฝากหาคนฝากถึงคนที่กำลังดูอยู่นิดนึงครับเป็นกำลังใจให้กับคนที่ดูนิดนึงว่าในฐานะที่พี่หนิงเป็นผู้ดูแล
ว่า
ถ้าที่บ้านเรามีคุณแม่หรือคนที่เรารัก ประสบปัญหาแบบนี้อยู่อยากจะบอกคนที่เขาดูยังไงบ้างครับ
ก็อยากจะบอกเขาว่า ไม่รู้จะบอกยังไงค่ะคุณบอส <laughs> ก็คืออยากจะให้เขามาดูว่าจากที่ว่า ถ้าคุณแม่เดินได้นะหนูก็จะบอกว่าถ้า อยากให้มาดูตอนที่ว่าตอนจากแม่ที่ว่าเดินไม่ได้แล้วมาดูแม่เดินได้อีกครั้งคือคุณแม่ทานสารอาหารตัวนี้
อืม อืม
ก็จะบอกเขาว่า อยากจะให้เขามาทานด้วยถ้าใครจะเดินที่เป็นแบบนี้เป็นแบบแม่
อืมอืม
อยากให้เขามาทานจากแม่หนูที่คือ นอนติดเตียงมา 7-8 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมากินสารอาหารของพี่พิมพ์กับคุณบอส
อืม
เนี่ยก็เริ่มมีพัฒนาการ ขึ้นมาขยับได้อะไรได้ลุกนั่ง
อืม ใน 26วันถ้าพูดถึงก็คือ26วัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็แบบเนี้ยจะให้เขามาดูจากเมื่อก่อนคือนอนอย่างเดียวเลยแน่นิ่งเป็นแบบ
เป็นตับ <laughs>
ขอนไม้อะ
อืม
จากมาจนมาเท่าทุกวันเนี้ยพัฒนาการแค่ไหน กินยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง
อืม
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ดีใจด้วยมากๆเลยนะครับพี่หนิงเป็นกำลังใจให้